คุณนายสุชาดา ก็ได้ ถวายข้าวมัทุปายาส ที่เกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ 49 ปั้น ใส่ถาดทอง ไปถวายท่านใช่ป่ะจ๊ะ ทีนี้เราก็ต่อเลย แล้วก็คือ ท่านคือคนเดียวกับที่เป็นมารดาของท่าน ยสกุมาร ยสกุลบุตรนั่น แล้วก็ในสุด ในภายหลังนะ ก็ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้เป็นปฐมอุบาสิกา สมความปรารถนา ที่ตั้งเอาไว้ยาวนานทีเดียว นั่นน่ะถ้าตั้งความปรารถนาแล้วสร้างบารมีอย่าง ต่อเนื่องไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งต้องสมความปรารถนา แม้จะคอยยาวนาน โอ้โหคอยกันทีกี่กัปไปจ๊ะ
เป็นแสนกัปปีเลยครับ
แสนกัป กัปหนึ่งก็นับก็ไม่ถ้วนแล้วโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปครั้งหนึ่ง ซ้ำๆอย่างนี้แสนครั้ง ยาวนานมากกว่าจะได้ เป็นไปตามที่ ตัวปรารถนา เพราะใครเพิ่งจะทำบุญ นิดๆหน่อยๆนี่ รักปรารถนาเนี่ยจะเอาให้ทันอกทันใจเนี่ย อ๋อก็ต้องคอยหน่อยนะ คอยสักนิดหน่อยเนี่ย เพราะว่าต้นไม้เราเพิ่งปลูก ขึ้นมาเนี่ย ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินขจัดวัชพืชใส่ปุ๋ย ป้องกันโรคแมลงอะไรต่างๆเหล่านั้น อันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องให้เวลา บุญทำงานแล้วก็ต้องสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง กว่าจะมาถึงนั้นได้ แต่นั้นใครทำบุญ แค่กระจิตหนึ่งบอกโอ้บุญไม่เห็นช่วยเลยปะโถบุญช่วยตลอดแต่ไอ้ที่บาปที่ตัวทำมาเนี่ย ตัวไม่มีความรู้ไม่เข้าใจเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่อง law of กรรมมาเป็นเรื่องที่ควรจะศึกษาทีเดียว แล้วก็ในพุทธประวัติมีทั้งเรื่อง law of กรรมมากฎแห่งการกระทำ แล้วก็มีเรื่องราวบารมี30 ทัศ คือสิ่งที่ท่านได้กระทำ ตั้งแต่ตั้งความปรารถนามาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานกระทั่ง บรรลุเป้าหมาย แต่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่น่าศึกษานะจ๊ะ